วันนี้ครูจะสอนทบทวนเนื้อหาเดิมก่อน เพราะว่าเราจะเอามาใช้ในการเล่นเกม ใครไม่ได้เอาสมุดที่จดคำศัพท์เอาไว้ ก็ให้จดใส่ข้างหลัง ข้างหลังกระดาษจะมีช่องว่าง มีอะไรให้ยกมือค่ะ ช่องว่าง เดี๋ยวครูไปให้ ช่องว่างจะมีให้ที่เขียนอยู่ เราก็จดเพิ่ม ครูจะพาอ่านสองรอบ แล้วครูจะพาเล่นเกม เพราะมันต้องฟังคำศัพท์ เพราะงั้นตั้งใจพูดดีๆ ข้างบนเขียนชื่อ เลขที่ ชั้นของตัวเอง เพราะว่าครูจะเอากระดาษไว้ปั๊มดาว ครูจะได้รู้ว่า ใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง ส่วนส่งตอนไหนรอฟัง ครูจะให้ส่งในคาบ ใครยังไม่ได้กระดาษยกมือขึ้น
ผมไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ
อ่ะตอบคำถามนะจำได้ไหมว่าถาม what time เนี่ย มันถามเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไร ก่อนกิจกรรมมีอะไรเวลาเราตอบคำนี้
โรงเรียน
time เราถามหาเวลาด้วย time คือถามหาเวลา ใครกลัวลืม ก็เขียนไว้ว่า เวลาตรงนี้ มีคำว่าดูแสดงว่าต้องมีกิจกรรมเขาถามว่าคุณทำกิจกรรมนี้กี่โมง ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดครูถามว่า what time do you get up แปลว่า get up แปลว่าอะไร เราตื่นนอนกี่โมง เราก็ต้องตอบชื่อกิจกรรมที่เราถามไปด้วย อย่างเช่น I get up เลขที่10ยกมือขึ้น ตื่นนอนกี่โมงครับ ตื่นนอนกี่โมง ตื่นนอน ลืมตาขึ้นมากี่โมง 7 โมง 7 โมงภาษาอังกฤษคือ seven ถ้าเป็น00เราจะใช้คำว่า 00 00 o'clock 7 o'clock เวลาครูพูด ครูจะพูดแค่คำว่า I get up at 7 o'clock ตอนเล่นเกมตั้งใจฟังให้ดีๆว่าครูพูดเลขอะไรเข้าใจไหม ครูจะสอนอ่านสองรอบตั้งใจฟังดีๆนะว่ามันออกเสียงว่าอะไรตอนครูเล่นเกมจะได้เข้าใจกัน คำที่หนึ่ง get up อีกรอบหนึ่ง get up ตื่นนอน Have breakfast รับประทานอาหารเช้าข้าวเช้า เลขที่15ยกมือขึ้น ใครเลขที่15ข้าวเช้ากินข้าวกับอะไร ไม่มี15ใช่ไหม ตอนเช้ากินข้าวกับอะไรถึงเรียกว่าอาหารเช้า ซีเรียลกินอาหารข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหมตอนเช้า ต่อไป have lunch have lunch รับประทานอาหารกลางวัน เลขที่20ยกมือขึ้นรับประทานอาหารกลางวันที่ไหน ที่ไหนคะตอนเที่ยง ที่โรงเรียนที่ โรงอาหาร Go to school พูดพร้อมกัน1 2 3 Go to school อีกรอบหนึ่ง Go to school ไปโรงเรียน Go home Go home กลับบ้าน ทดสอบนะ ครูจะลบคำภาษาไทยออก
อุ้ยอย่าร้องยังไม่เสร็จ
ใครยังไม่เสร็จดูกับเพื่อนนะ เพราะว่าครูให้จดในคาบที่แล้วแล้ว ถ้าเกิด ครู
กลับบ้าน
จะถามเพื่อนว่า ไปโรงเรียนกี่โมงเราจะถามว่า What อะไร What time do you ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน Go อะไร Go to school ถูกต้อง พอ เราถามว่ากิจกรรมที่เราอยากรู้เวลาของเขาเนี่ยคือไปโรงเรียนเราก็ต้องตอบกิจกรรมนั้นด้วยเป็นอะไร Go at เวลาใครไปกี่โมงบ้าง ส่วนใหญ่8 โมง นั่งลงครับ8 โมง เริ่มเสียงดังแล้วนะ1 2 3อยากได้งานเพิ่มหรือเปล่า
อยากขอวิ่งกินคนเดียวเลย
ไอพูดไม่พอนะI go to school at 8 โมงภาษาอังกฤษคือ 8 o'clock ถูกต้อง ถือว่าครึ่งครึ่งเข้าใจแล้วนะ ใบงานจะมีทั้งหมด4 ข้อ ครูจะให้เวลาทำกับคนที่ยังไม่เสร็จ10 นาที
เสร็จแล้วครับ
คนที่เสร็จแล้วให้ไปสอนเพื่อนใบงานจะใช้จับกลุ่มด้วยอาจารย์ ใบงานครูจะใช้ชื่อเลขกลุ่มด้วยเพราะงั้นทำให้เสร็จมีคนใดคนหนึ่งไม่เสร็จก็จะไม่ได้เล่นเกม เดี๋ยวครูบอกทีหลัง เพราะงั้นตอนนี้ให้เวลา10 นาทีคนไหนยังไม่เสร็จหรือใครเสร็จแล้วช่วยเพื่อน ทำให้เสร็จไม่งั้นก็จะไม่ได้เล่นเกมเก็บดาวนะ ทำงานเงียบๆสิ คุยกันเบาๆ1 2นับ2แล้วนะ เดี๋ยวบอก ด้านหลังเราเสร็จหรือยัง2 ข้อทำ กูจะยึดนะ งานเสร็จแล้วเหรอ ทำยังมีคนไม่เสร็จอยู่นะก็ไม่ได้เล่นเกมนะ
โอเคเดี๋ยว
อะไรคะมีงานหรือยัง เธอโดนทำคืนเธอจะรู้สึกยังไงไม่สนใจเพื่อนไม่ได้นะช่วยเพื่อนด้วยเข้าใจไหม งานเสร็จแล้วหรือยัง อย่าพูดไม่พอทำดีๆครับเสร็จแล้วก็ไปช่วยเพื่อนเพราะงั้นจะไม่ได้ทำไม่ได้เล่นเกมสักทีนะข้างหลังเรานี่เพื่อนข้างๆเนี่ยเราไม่เสร็จ
เก็บของมาเลย
ไม่งานเสร็จหรือยังเพื่อนจะไม่ได้เล่นเกมก็เพราะพวกเธอนะ
ดูครับ
เอางานขึ้นมา เอางานขึ้นมา ไปสอนเพื่อนด้วยจะได้เล่นเกมพร้อมกัน ถ้ามีคนยังไม่เสร็จเกิน3คนก็ไม่ได้เริ่มเล่นเกมนะ ไปถามเพื่อนคนข้างหลังนะมีคนทำเสร็จแล้ว ถามเงียบๆไม่ต้องถามให้มันเสียงดังอยู่ใกล้ๆกัน หนึ่งสองมีคนยังไม่เสร็จแล้วสอง มีคนยังไม่เสร็จแล้วสาม มีคนยังไม่เสร็จแล้วสี่ นั่งลงนั่งลง
สอนกันค่ะ
ไปสอนเราไปตะโกนก่อน อย่าตะโกนอย่าตะโกนอะไรคะใช่ค่ะ ใบงานอยู่ไหน ได้ไม่เรียนนะ ใบงานเหรอครับเอาใบงานขึ้นมาทำครูแจกไว้แล้วค่ะที่แล้ว ก็ไป
ไม่ต้องไปสิแล้ว
เราไปกี่โมงเราไปกี่โมง5 โมงเย็นถูกต้อง
ไม่นับว่าเป็นเรียนพิเศษ
ใช่ อันนี้กินข้าวที่ไหน ไม่ร้านเรากินข้าวกับเพื่อนก็เป็นร้านค่ะ ตอนเที่ยงเรากินกับเพื่อนไงทำงานดูกับเพื่อนก็ได้ทำยังไม่เสร็จเลย ผ่านไป5 นาทีแล้วนะ ดูเพื่อนด้วยคนไหนยังไม่เสร็จ โอกาสนี้ครูให้ถามเพื่อนได้ก็ถามคนไหนยังไม่เข้าใจก็ถาม
คนที่เราเนี่ย
ไหนเราตื่นนอนใช่ไหมตื่นนอนเราใช้คำว่าอะไรที่ครูเพิ่งสอนไป get up คำไหนคือคำว่า get up get up คือคำไหน คำไหน
ไหนชี้
get up get up ตื่นนอนเวลาเราใส่เวลาตื่นลงไปอ่านกันเนี่ยเขาได้แค่2ข้อแล้วเธอก็ค่อยทำไปครับ
ถ้าเกิดคนตะปู
ใช่ go to school คือคำที่4ครับ ยังไม่เสร็จเลย นั่นแหละครับโอเคสอนเพื่อนด้วย ถึงไหนแล้วใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จยังใส่เวลาที่จะตื่นด้วย ทำค่ะ ขวดคิด เธอแต่พูดภาษาอังกฤษให้ฟังอีกรอบนะ Get up คืออะไร
รับประทานอาหารตื่นนอน
ตื่นนอน Have breakfast คืออะไรคนนี้เสร็จแล้ว
รับประทานอาหารกลางวัน
ไม่ใช่คือ
รับประทานอาหาร
รับประทานอะไร
รับประทานอาหาร ตอนเย็น
ไม่ใช่
ตอนเช้า
เอาถูกต้อง go home กลับบ้าน เลขที่25ไปเลขที่25ฮะตามเพื่อนเขาไม่ได้ยินแล้วหนึ่งสองสาม ต้นอ้อ ไม่ใช่เลขที่20ใคร20ยกมือขึ้น20 20 2 0อ๋อ20ไปแล้วใช่ไหม25 25 have lunch คืออะไรความหมาย Have lunch คืออะไร เราอยู่กับเพื่อนตอนเที่ยงแสดงว่าเราทำอะไร ข้าวอะไร กินข้าวกลางวันหรือกินข้าวเที่ยงนะ พูดไม่พอพูดไม่พอจะอยากได้งานแล้วใช่ไหม go to school เขาไปที่ไหน ไม่ใช่ไปที่ไหน go to school school อยู่ที่ไหนไม่ใช่ไปโรงเรียนฟังดีๆนะ go home go home ไปไหน ไม่มีใครตอบ กลับบ้าน อีก2 นาทีสุดท้าย ใช่ go home ก็ต้องอันนี้สิคะถูกต้องค่ะ อีก2 นาทีคุณจะไปดูเป็นงานนะถ้ามีคนไม่เสร็จเกิน3 คนครูจะไม่เริ่มเล่นเกมแล้วก็ยื้อเวลาไปอีกนะ โอกาสจะได้ดาวในเกมสูงสุดที่สุดก็คือ3 ดาว ไม่ถ้าเกิดใครชนะเกม ไม่นับเราเขียนแต้มให้อย่างเดียว อยากได้3 ดาวจะต้อง ชนะเท่านั้น ก็แล้วแต่เพราะว่าแข่งเป็นทีม
ที่หนึ่งเนี่ย
ทีมของเธอก็จะได้3 ดาวทุกคน
แล้วค่ะ
เดี๋ยวบอกไปนั่งที่ 1นั่งที่ครั้งที่2อันไหนครับ คำไหนครับ คำว่าอะไรครับ นั่งที่ครั้งที่3ใช่ครับ นั่งที่ครั้งที่4ครูจะจับกลุ่มเพราะงั้นนั่งประจำที่ตัวเองดีๆนะ1ไม่อยากฟังเลยใช่ไหม2 3 4
ที่สอง
ครูจะให้การบ้านเพิ่มนะถ้างั้น3ฟังที่ครูจะนับเลขดีๆนะ1 2 3 4 5 6 1 2 สองแล้วนะ สาม สี่ ห้า หก หนึ่งสองนับหรือยัง นับแล้วใช่ไหม แล้วก็สาม สี่ ห้า แล้วก็เธอคนที่หกหนึ่ง สองสาม สี่ สามพูดดังๆ
1 2 3 4 5 1
เขียนเลขไว้ที่หัวกระดาษนะ แล้วเอาอะไรทับกระดาษเอาไว้อย่าให้หล่นไปไหน พอทับเสร็จ คนนับเลขหนึ่งลุกขึ้นมาเข้าแถวตรงนี้ ใครเลขหนึ่ง ลุกมาตั้งแถวตรงนี้ ใครนับหนึ่งมา จะหมดเวลาแล้วนะจะได้เล่นเกมไหม คนนับสอง นับสองทับไว้
เอาไปหน่อย สามครับ
สองยกมือสองชูเลขสองไว้สอง
สองเย่
ต่อแถวหลัง
ปีเนี่ย
สอง
สอง
ไป นับสาม
ไปสาม ไปสาม
เอาชูเลขสามไว้เราดูอันนี้หัวแถวนะ เงียบเงียบสามแล้วนะเจใครเจมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เงียบนะเงียบ สี่ชูเลขสี่เอาอย่าทะเลาะกัน ชูสี่ชูสี่ชูสี่ สี่
โคดูมันไม่ออกมา
ใครห้าห้ามันอยู่ตรงนี้ ชูเลขห้าขึ้น ฟังดีๆนะจะมีทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่งทีมที่สองทีมที่สาม ฟังดีๆจะหมดเวลาแล้วนะ อย่าพูดไม่พอ ฟังดีๆนะ ไม่อยากเล่นแล้วใช่ไหม จำได้ไหมว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล้ว ครูจะให้เล่นเป็นทีม ครูจะจับเวลาไว้ ถ้าเกิดใครทำเวลาได้น้อยที่สุดจะได้3 ดาว ที่หนึ่งกับที่สอง จะได้3 ดาวใครได้ที่สามที่สี่จะได้2 ดาว ที่ห้าที่หกจะได้1 ดาว
บ้านที่หนึ่งไม่กี่นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การบ้านหนึ่งข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า อย่าพูดไม่พอ หนึ่ง สอง สาม ครูจะจับฉลากขึ้นมาว่าใคร จะได้เล่นเป็นทีมที่หนึ่ง ใครได้เลขสอง ทีมที่สองเริ่มเล่นก่อน ที่เหลือไปอยู่ข้างห้องและจำเลขตัวเองไว้ดีๆเรามาดู ทีมที่สองเริ่มเล่นก่อน ปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาตั้งแถวทีมที่สอง
เห็นไหมไม่ตั้งแถว
5 นาทีสุดท้ายไม่งั้นจะหมดคาบแล้วนะ พวกเธอก็จะไม่ได้ดาวนะ
วันยังเก่งในมือ อะไรจาก
ครูจะพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ครูจะพูดประโยค A กับ B เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเรา ก็จะต้อง เอาใส่หัวเรียงประโยคให้ถูกต้อง โอเคไหม ครูจะจับเวลา ใคร ทำเวลาได้ดี ถือว่าครูเริ่มเลยนะ ดูนะดูคำศัพท์ดีๆนะทีมที่สอง What time do you have lunch? ครูเริ่มจับเวลาแล้ว
เอาไหมอ่ะ
เหยียบใส่หัวตัวเองค่ะ
ไม่ปัญหาดิ
What time do you have lunch?
ไอ้ปะวะ
แต่งประโยค A นะ เรียงกัน เรียงกัน What time do you
อะไร
ไม่รู้ครูสอนแล้ว ไม่ใช่ผิด หนึ่ง สอง สาม What time ผ่านไป1 นาทีแล้ว What time do you have lunch? อ่ะเรียง What time อ่ะใส่หัวไว้ What time อ่ะ What time
ไอ้ที่เอา
do you do อ่ะใครได้ดูอ่ะดู ดูอ่ะดู you เอามาถือดู
โอวา
หาด้วยว่า
ใส่ไหมครู
อะไรคือ have lunch have lunch อะไรคือ have lunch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  อ่ะถือไว้ ดู you
อันนี้ใส่ใช่ไหม
อ่ะถือไว้ข้างๆอ่ะไม่เราไม่ใช่คนละทีมออกไป อ่ะดูเพื่อนทำถูกไหม เพื่อนใช้เวลาไปทั้งหมด2 นาที 6 วิ อ่ะทีมต่อไป อ่ะถอดวางไว้
ตรงไหนอ่ะ
วางไว้บนโต๊ะเลยค่ะ อ่ะทีมที่สี่ ทีมที่สี่ อ่ะมายืนอ่ะกลับไปนั่งที่ค่ะกลับไปนั่งที่ค่ะ อ่ะทีมที่สี่มีกี่คน